ฮาบูมาแล้วครับ
ตอนซารอนผู้ทำลาย หลังจากที่คุณฮาบูและคุณกิวกิวได้พาสัตว์ประหลาดมาถึงยังโลกมนุษย์นะครับ ปรากฏว่าได้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น คุณฮาบูและคุณกิวกิวก็ต่างคนต่างช่วยกันตามหาเจ้าสัตว์ประหลาดในโรงเรียนสาธิตพัฒนานะครับ หาอยู่วันแล้ววันเล่าก็หาไม่เจอ ยิ่งนานไปเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาจะต้องหาให้เจอนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคุณกิวกิวและคุณฮาบูจะหาเจอไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูติดตามตอนต่อไปกันต่อเลยนะครับเด็กๆ พร้อมไหมครับ อ่าครับยังตามหาอยู่เลย
เอ๊ะแปลกจังเลยอะกิวกิวนี่เราตามหามาสองวันแล้วนะเนี่ยยังหาไม่เจอเลยอะทางเดินก็ไม่มี
นั่นนะสิเราว่าสงสัยต้องหาในห้องเรียนแล้วมั้งเนี่ยคาบู
เออเอาสิปะเดี๋ยวเราเข้าห้องเรียนไปดูกันหน่อยดีกว่าอาจจะแอบซ่อนอยู่ตามตู้ตามโต๊ะคุณครูหรือเปล่านะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเนอะ
ได้ได้สงสัยต้องดูในห้องแล้วล่ะเพราะข้างนอกเนี่ยเราดูกันหมดแล้วเนอะหาไม่มีเลยเจ้าสัตว์ประหลาดไม่รู้ไปอยู่ไหน
อืมสิแปลกจริงๆไปเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเอ๊ะอันนี้ห้องคุณครูอะไรเอ่ยอ๋อคุณครูภกาวันนั่นเองเดี๋ยวเราแอบเข้าไปถามคุณครูกันหน่อย
ไหน ไหนไหนใช่ใช่ห้องครูปากาวันจริงๆด้วยเข้าไปเลย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูโอ้โอคุณครูครับฮาบูกับกิวกิวขอปรึกษาครับ
สวัสดีครับคุณเนมครับคุณเนมคุณเนมครับ
อ้าวกิวกิวฮาบูมีอะไรคะ
อ๋อคุณเนมครับคุณเนมเห็นตัวอะไรเข้ามาในนี้บ้างไหมครับ
ไม่นี่คุณครูกำลังเตรียมสอนออนไลน์อยู่อะค่ะหืมแล้วเด็กๆหาอะไรกันอยู่
ก็มันมีสัตว์ประหลาดนะครับคุณเนม
อ๋อก็ก็ก็เห็นไหมครับไม่นะไม่เห็นเลยเอ๊ะก็หาดูอยู่ก็ไม่เห็นนะมีอะไรเหรอคะแต่เดี๋ยวคุณครูจะต้องรีบสอนออนไลน์แล้วล่ะค่ะคุณครูอาจจะต้องขออนุญาตขอตัวนิดนึงนะคะเพราะต้องแต่งหน้าค่ะต้องแต่งหน้าก่อนสอนทุกครั้งอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าไม่สดไม่สวยจะสอนไม่ต่อไม่ได้อะค่ะขอแต่งหน้าก่อนนะอะไปก่อนนะไปก่อนนะขอคุณครูแต่งหน้านิดนึงนะคะขอสวยนิดนึงนะจ๊ะบ๊ายบาย
เออจริงๆเราว่านะอย่างครูเนมเนี่ยไม่เห็นต้องแต่งเลยเนอะเพราะแต่งไปก็
เบาๆเบาๆเดี๋ยวคุณครูเนมได้ยินเดี๋ยวเขาเสียใจเอาหน่าเขาก็สวยในแบบของเขาละกัน
ไม่ไม่จะบอกว่าครูว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่งก็ได้ไง
อ๋อรอดไปดีนะไม่ได้ยินเนอะ เฮ้อนึกว่าคราวนี้เรามาดูห้องครูฉลองกันดีกว่าเนอะ
โอ้ยนั่นไงใช่ครูฉลองป่ะนะทำไมคุมโปงอยู่อ่ะครูฉลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครูฉลองครับครูฉลองครับ
ใช่เหรอใช่ครูฉลองเหรอ
ครูฉลองครับ ครูฉลอง
อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ
ครูฉลองครับเห็นตัวอะไรเข้ามาในนี้ไหมครับ
ครับมันเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับ
ตัวใช่ใช่เนี่ยกลัวอยู่เลยตอนเนี้ยมันมาเข้ามาแป๊บนึงโอ้ยแล้วก็ออกไปมีหางหางด้วยมีขาน่ากลัวมากโอ้ยโอ้ยไปไปไปกลัวกลัว
ไปปะเดี๋ยวเรารีบไปหาเจ้าตัวนั้นกันดีกว่าเนอะแต่แปลกจังเลยอะครูฉลองตัวก็ใหญ่เนอะไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยเนอะ
ใช่นั่นน่ะสิตัวก็โตโตแต่กลับกลัวสัตว์ประหลาดตัวนิดเดียวเนาะ
นั่นน่ะจิไปเดี๋ยวเราไปหากันก่อนไปช่วยเขาก่อนดีกว่ากะไป อ๋อฮาบูรู้แล้วเดี๋ยวฮาบูว่านะเราโทรไปปรึกษาพ่อฮาบูดีกว่า
ได้ได้สวัสดีครับพ่อ อ้าวเป็นไงบ้างเด็กๆฮาบูนี่พ่อฮากิ้งเองนะพ่อรู้เรื่องหมดแล้วเจ้าชาลอนใช่ไหมเจ้าซาลอนน่ะพ่อมี จี พี เอส ติดอยู่ที่เครื่องยานอวกาศฮาบูพ่อเลยรู้เรื่องหมดแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะมันกลัวความเย็นนะต้องไปหาที่เย็นๆให้มันอยู่นะแต่พ่อมีอุปกรณ์ปืนย่อส่วนอยู่นะแต่ตอนเนี้ยแม่เข้าไปเล่นนะสิแล้วก็พังอยู่ด้วยส่งซ่อมอยู่ยังไงถ้าเสร็จแล้วพ่อจะส่งไปให้นะฮาบูรอหน่อยละกันนะฮาบู บายบาย
ได้ครับพ่อ bye bye ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอาไงดีล่ะวันนี้ฮาบูปืนย่อส่วนก็ยังไม่ได้เอาไงดี
นั่นน่ะสิเอายังไงดีล่ะเราจะต้องคิดอะไรกันบางอย่างแล้วล่ะ วันที่สามแล้วนะกิวกิวเรายังหาเจ้าตัวนั้นไม่เจอเลย
นั่นน่ะสิป่านี้ต้องใส่ตัวใหญ่มากแล้วนะ
โอ้นั่นน่ะดิไม่รู้จะตัวใหญ่แค่ไหนเนาะแต่คงไม่ใหญ่เท่าครูโอหรอก
ครูโอก็ไม่ใหญ่นะตัวเขาผอมออกนะ
จริงหรือ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะตรงกำแพงรั้วอะไรอะ
ตรงคำ ใช่นั่นอะไรอ่ะเฮ้ย
อะอะอะ โอ้ยช่วยด้วย
อายอาย
ช่วยด้วย
อาย อายมันมาแล้วหนีเร็วฮาบู
เร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
อายวิ่งวิ่งเร็วมันจะกัดแล้วเร็วเร็ว
Help me help me
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ตายตายแล้วมันจะกัดก้นเราแล้ว
อายเร็วเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้อีกฮาบู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อายโดนกินแน่เลยเร็วเร็ว
Help me help me
โอ้ต้อง ต้องเอาวิชาทักษะการวิ่งมาใช้แล้ว
ใจใจใจเดี๋ยวเราต้องวิ่งสี่คูณร้อยแล้ว
อายวิ่งเร็วฮาบูจะกินอายช่วยด้วยช่วยด้วยอาย
ไอ้ก้นนะก้นนะก้นก้น
โอ้มันจะกินก้นเราแล้วช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย help me me
เฮ้ยต้องวิ่งเร็วกว่านี้อีกฮาบูแล้ว
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปเอาวิชาที่คุณครูพละสอนมาวิ่งเลยแล้ว
โอ้ยกำลังอยู่กำลังทำอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะไม่ไม่ไม่เคยวิ่งเร็วอย่างนี้มาก่อนเลย เออกว่าจะรอดมาได้เออ
เฮ้ย
เอาไงดีอะกิ้วกิ้ว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วว่าต้องบอกความจริงกับครูโอนะบอกเขาไปเจอว่ามีมันสัตว์ประหลาดอยู่ในโรงเรียนไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นแย่
ไม่เอาอะกลัวครูโอว่า เดี๋ยวเราว่านะเรารอปืนลำแสงย่อส่วนจากพ่อฮากลิ้งดีกว่าช่วงเนี้ยมันคงไม่ออกมาทำอะไรใครหรอก
สองวันต่อมา
อุ้ยตายแล้วตัวอะไรอะตายแล้วหนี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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสก่อนเราต้องป้องกันโควิดโอ้ยตายแล้วตัวอะไรมันคือตัวอะไรหนีหนีหนีก่อนโอ้ยตายแล้วโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยทำไมมาอย่างนี้ทำไมมันไกลอย่างนี้โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ้าว ตายแล้ว
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยฮะ อ่ะอ่ะโอ้ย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 น่ากลัวน่ากลัวอ๋อ ช่วยด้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 วยโอ้ย อ้า เฮ้ย แย่แล้วฮาบูแย่แล้วมันเล่นงานครูที่โรงเรียนเรากันหลายคนเลยเรายังไงดีฮาบูเอายังไงดี
เอายังไงดีล่ะครับเดี๋ยวฮาบูจะต้องไปปรึกษาพ่อฮากลิ้งก่อนต้องเอาปืนย่อส่วนมาอย่างรวดเร็วเลย
ไม่ทันแล้ว
เอาละเราว่านะโทรหาพ่อดีกว่าเร็ว
เอาเลยเอาเลย ไหนอะพ่ออยู่ไหน
เอ๊ะพ่ออยู่ไหนอะพ่อฮากลิ้ง
โอ้ย พ่อครับ
พ่อฮากลิ้งครับ
พ่อครับอยู่ไหนครับ
พ่อฮากลิ้งครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ
เสียงเหมือนเจ้าซารอนเลย
เฮ้ยจริงๆด้วย เสียงอะไรอะ
ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยฮาบูกิวกิวโทรมาใช่ไหมช่วยพ่อด้วยไอตัวนี้มันมาบุกที่ดาวเราแล้วกิวฮาบูมาช่วยแล้วว้าจะโดนกินแล้ววิ่งวิ่งว้ายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยว้ายช่วยด้วย
เร็ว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 พ่อหนี
ว้าย
เร็ว พ่อเร็วเร็ว
ว้ายแย่แล้วทันไหมเนี่ยโอ้ยจะโดนกินอยู่แล้วฮาบูกิวกิวมาช่วยหน่อยเร็ว
พ่อวิ่งเลย พ่อวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ
อาเรียกมาช่วยพ่อด้วยช่วยด้วยอาแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้พ่อเราวิ่งเร็วมากเลยอ่ะไปแข่งโอลิมปิกก็ได้เลยนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยเอาไง เอาไงดีเราจะทำยังไงกันดีฮะเร็ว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 
ไปช่วยพ่อเราก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่บนโลก
ได้ได้ได้ไปขอขับยานอวกาศไปช่วยพ่อก่อนนะครับเด็กๆ
ได้ได้เดี๋ยวกิวกิวไปช่วยด้วยนะ
ได้เลยเราเพื่อนกันอยู่แล้วเพื่อนกันตลอดไป โอเคโอเคไปแล้วนะเด็กๆเดี๋ยวฮาบูไปทำภารกิจที่ดาวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยคุณฮาบูกับคุณกิวกิวในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณฮาบูจะมาอธิบายนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฮาบูจะมาแนะนำเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ จากที่เห็นในภาพนี้ครูโอกำลังตัดต่อฮาบูกิวกิวแล้วก็เจ้าซาอยู่นั่นเองครับ จะเห็นว่ามีฉากสีเขียวข้างหลังใช่ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮาบูกับกิวกิวก็จะถูกเสียบก้นอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วค่อยๆถูกดัดแขนดัดขาทำท่าทางไปเรื่อยๆ ให้ตรงตามที่ครูโอจินตนาการไว้สำหรับฉากต่อๆไปนะครับ แต่ถามฮาบูกับกิวกิวสักคำไหมครับว่าฮาบูเจ็บก้นหรือเปล่าครูโอครับอืมแต่ก็โอเคครับฉากแบบนี้เรียกว่า green screen นั่นเองก็คือการตัดฉากสีเขียวออกนะครับ แล้วก็ไปใส่ฉากต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆขยับทีละช็อตละช็อตละช็อตอันนี้เป็นฉากตอนที่คุณครูเนมกำลังมาร่วมแสดงด้วยมีการวิ่งจริงๆเลยนะครับ มีการทุ่มทุนสร้างมากเลยครับ แต่ด้วยความที่ฮาบูอาจเมานิดนึงด้วยน้ำหนัก คุณครูเนมน่าจะเยอะไปนิดนึงครับเลยล้มง่ายมากเลยอะครับ แผ่นดินสะเทือนเลยอ่าครูฉลองมาแล้วครับครูฉลองก็มาร่วมแสดงด้วย นี่เป็นเบื้องหลังที่วิ่งจริงเล่นจริงเลยนะครับ โอ้ฮาบูก็เอาใจช่วยดีนะ หัวครูฉลองไม่โขกระเสานั่นน่ะอันนี้นะครับพอตัดฉากแล้วก็จะมามีเจ้าซาออกมาแบบนี้นั่นเองก็จะมีการตัดต่อเห็นไหมครับ แผ่นดินสะเทือนเลยล้มที นี่นี่ครูชอฉลองวิ่งอย่างรวดเร็วเลย เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับเบื้องหลังของเรา
นะ อะไรเอ่ย
อย่าลืมเด็กๆครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามฮาบูด้วยนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับ
ได้ครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป
ครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย